ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้จะมารีวิวสคริปต์ map Blox Fruits นะครับ เป็นค่ายของ Redz Hub นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับผมก็ ตอนนี้กำลังใช้ฟังก์ชัน Auto Farm Level อยู่เนาะก็ใช้ได้ปกตินะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ ก็จะ lag สักหน่อยเนาะ ก็ใช้ได้ตามปกติเลยครับผม เดี๋ยวผมจะแปะ สคริปต์ไว้ในเว็บไซต์ของผมนะครับ ก็สามารถเข้าไป กดรับสคริปต์ได้เลยนะครับผม ก็มีหลายฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวผมจะลงรูปไว้ให้เนาะว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับในเว็บไซต์ นี่นะครับเว็บไซต์ของผมเนาะก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับ Blox Fruits กดเข้ามาเดี๋ยวผมจะอัพรูปเข้าไปนะครับ แล้วก็ กดเพื่อเอาสคริปต์ตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะไปหน้าต่อไปนะครับ แล้วกดตรงนี้นะครับผม ถ้าขึ้นโฆษณาอย่างนี้ให้กดข้ามนะครับ แล้วก็รอนะครับผม บางครั้งก็สิบนาที บางครั้งก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ เว็บไซต์นะครับ สามารถ เข้ามาดูได้นะครับ ตอนนี้ก็มี ตัวรันเดลต้าเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ หกแปดนะครับ แล้วก็อีกสคริปต์หนึ่งก็คือ เดทเรียวนะครับ นี่นะครับของค่ายคนไทยนะครับสคริปต์ก็สามารถกดดูรูปภาพได้นะครับ วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ว่าอยากได้ map อะไรเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมไปหามาให้นะครับผม วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ